สวัสดีจ้า อีหล่าบ้านนามื้อนี้จ้า พี่พาน้องนะจ้ามาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของอีสานบ้านเฮานะจ้า อีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วฝนตกลงมาก็มีปูมีปลาลงหลี่นะจ้ามื้อนี้ได้ปลาลงหลี่หลายจ้า อีหล่าจะพาพี่พาน้องมาต้มจ้า ตอนแรกจ้าเอาน้ำใส่นะจ้าใส่ข่าตะไคร้จ้า แล้วเราก็จะใส่บักขามนะจ้ามื้อนี้ได้มาเป็นบักขามสดจ้า อีหล่าจะใส่บักขามลงไปเลยนะจ้ากะว่าเอาสมพอดีจ้ะพี่น้อง จ้าขั้นตอนต่อไปจ้าเมื่อน้ำเดือดแล้วเนาะจ้าอีหล่าก็จะใส่ปลาที่ได้มานะจ้า มีเบิดจ้ะพี่น้องเทิงปลาเทิงกบ เทิงอิหยังล่ะเนี่ยเทิงปลาโลดเทิงไอ้นี่เนาะจ้าปลาลงหลี่ล่ะจ้ะพี่น้องสารพัดอย่างนะจ้าเทิงกะปูเทิงกุ้งจ้าซุมมาลงหลี่ล่ะจ้ะพี่น้องทั้งเบิดเนาะจ้าอีหล่าก็จะใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า ต้มช่วงนี้ก็สิหอมแหน่จักหน่อยจ้ะหอมข่าหอมตะไคร้ล่ะจ้ะเพิ่นเริ่มส่งกลิ่นแล้วนะจ้ะมะขามก็จะเริ่มเปื่อยนะจ้ะก็จะเริ่มออกสีรสชาติสีส้มๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเดี๋ยวจะมาปรุงเพิ่มกันนะจ้ะ ขั้นตอนต่อไปจ้ะอีหล่าก็จะใส่เกลือนะจ้ะใส่เกลือให้ความเค็มนะจ้ะใส่เกลือลงไปเลยจ้า อ่าเราก็จะใส่ผงนัวจ้ะใส่ผงนัวลงไปนำจักหน่อยจ้ะหรือไผอยากจะใส่หลายก็ได้นะจ๊ะใส่หลายแซ่บหลายแล้วอีหล่าก็จะใส่ผักอีตู่ลงไปเลยนะจ๊ะชิมรสชาติเบิ่งจ้าถ้ารสชาติโอเคก็เอาเลยบ่ทันโอเคก็ใส่น้ำปลาเพิ่มจ้าแซ่บคือเก่าจ้า